สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ช่องอ้ายแต๋มนะครับ วันนี้ไอ้แต้มก็มาฮอดแล้วนะครับอ่าณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าอยู่ที่ บ้านกระแบกนะครับอำเภอชื่นชมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับอ่าไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบริเวณหน้าเวทีนะครับ ไปกันครับผม ผม เดี๋ยวจะพา ไปเบิ่ง บริเวณหน้าเวทีนะครับอันนี้ผม ก็ได้จอดรถไว้ ข้างวัดนะครับจอดรถไว้วัด ก็มีหลายคันแล้วนะครับจอด ข้างวัดนะครับ หลายคันแล้ว อยู่บ้านกระแบกนะครับบ้านกระแบก ตำบลเหล่าดอกไม้นะครับอำเภอ ชื่นชมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม
เขาจะเรียกกันนอกวัดไม่ได้นอกวัดนะเนี่ยมันเราเข้ามาคือ แบบมารวมกันเหมือนว่าโฮมโฮมโฮม เออเขาเอิ้นโฮมเขาจะไปรู้ เขามาโฮมเขาเอาไปร่วมกัน
เมื่อนี้ อ่าเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเพิ่นกระจ้างทั้งรถแห่สาวน้อยนะครับทั้งรถแห่สาวน้อยทั้ง อ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาเลยนะครับ จ้างสองอย่างเลยนะครับ นี่ครับร้านค้ากับมาตั้งแล้วนะครับร้านค้ามาตั้งแล้วตอนนี้ ร้านค้ากับมาตั้งแล้ว นี่เกมนะตักไข่พาโชคนะครับตักไข่พาโชค มาแล้วนะครับ ร้านค้าก็มีหลายแนวนะครับหลายแนวของกินกับมาตั้งแล้วนะครับของกินกับมาตั้งแล้ว ของกินกับมาตั้งแล้วนะครับ ส้มตำนะครับไส้อั่ว บริเวณงานนะครับ ไปไพ่เบิงครับ นี่นะครับบริเวณงาน บริเวณงานนะครับ กำลังตั้งกำลังตั้งอยู่นะครับเวทีกำลังตั้งอยู่ ตอนนี้ เวทีกำลังตั้งอยู่ นะอาจจะย่างไปเบิ้งนะครับนี่ร้านค้าครับร้านค้าร้านขายกันมาเป็นแล้ว มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลครับมาเลย นี่ครับ บ้านเจ้าภาพเพิ่นนะครับบ้านเจ้าภาพเพิ่น ร้านค้าร้านขายกันมาหมดแล้วนะครับ ร้านค้าร้านขายกันมาหมดแล้ว มาไปชม นี่ศาสตร์ก็เริ่มมามามาปูแล้วนะครับมาปูศาสตร์จองไว้แล้ว มาปูศาสตร์จองไว้แล้วนะครับ นี่เวทีกำลังตั้งนะครับ เวทีก็เป็น พื้นปูนนะครับพื้นปูนโอ้สนามดีครับวันนี้พื้นปูน สนามดี ทีมงานก็กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นเวที กำลังขึ้นเวทีนะครับ
อันนี้มัน อันนี้อันผู้ชายผู้สาวคนอยู่ค่ะ เขาอยู่สอนเก่งของสาวน้อย
มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว นี่ครับมาเบิ่งปูสาดไปรอดแล้วด้วยครับปูสาดไปรอดแล้ว เอฟ ซี ปูสาดไปรอดแล้ว ปูสาดรอดแล้วครับ เดี๋ยวผมกระดาษสีสาดกระดาษสีลายก็นี่นะครับ อะไรตั้งครับ ตั้งเวที ตั้งจอนะครับ อันนี้อยู่ไกลนะครับได้ติดตั้งเร็วนะครับไกลได้ติดตั้งเร็ว ย่างไปเบิง นี่นะครับ ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับ ของตองกอยนะครับ ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับแอวบ้านเรานะครับ <laughs> จองไว้แล้วนะครับ เขียนชื่อไว้พร้อมนะครับเขียนชื่อไว้พร้อม นี่ครับกำลังตั้งจอนะครับตั้งจอ สนามปูนดีมากนะครับสนามปูนดีมาก หลบแดดน้อยครับแดดแห้ง เดี๋ยวครับบรรยากาศรอบ เวทีมาถึงแล้ว บริเวณ งานนะครับบริเวณงาน ร้านค้าร้านขายกันหลายนะครับอันนี้ร้านค้าร้านขายกันหลาย ร้านขายหลาย ตั้งกันหมดแล้วนะครับ อันปลาหมึกน้ำส้มตำ น้ำลำไยนะครับ นี่ครับบ้านเจ้าภาพ จากทั้งหมอลำไย ทั้งรถแห่นะครับ นี่เป็นโต๊ะจัดโต๊ะเป็นจัดงานเมื่อเช้านะครับโต๊ะเป็นจัดงานเมื่อเช้า ตอนนี้คนก็ยังบ่ขั้นหลายๆนะครับคนยังบ่ขั้นหลายๆ คนยังบ่ขั้นหลายๆนะครับ ตอนนี้คนยังบ่ขั้นหลายๆ ร้านค้ากำลังจัดเตรียมนะครับร้านค้ากำลังจัดเตรียม ของ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ช่องอ้ายแต๋มก็ ขอลงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี หลานทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามนะครับผม แล้วคลิปหน้าก็สิอัปเดตอ่า อ่าความเคลื่อนไหว ในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตลงอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ